สวัสดีครับพี่น้อง เอาเฮาคือลงค่ำแล้วค่ำแล้ว อากาศเย็นแล้วสันวะ
ก็สิเป็นตู้ control ไฟยาวพี่น้อง กดลงเลย จะมีสามสั้นนี่กำลังหมุนลงสั้นหนึ่ง อันนี้สั้น สั้นสาม นี่สั้นสอง แบบนี้ ปิดฝาแล้วก่อน เราจะเป็นเย็น ปิดประมาณครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องปิดประมาณนี้หกเฮา เหลือแต่อันปิดอัน ปิดได้ ปิดได้ก็ม้วนผ้าม่านพี่น้อง ปิดตัวที่สอง เรียบร้อย เสร็จภารกิจพี่น้อง ปิดประตู นี่หกเฮาเหลืออีก ทั้งหมดมันสามสิบแปดเฮาพี่น้อง สามสิบแปดเฮา แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดผู้เดียวดอก เฮ็ดอยู่สามคู่ นี่เฮานี่เฮาแปดเฮานี่พี่น้อง ปั่นจักรยาน สี่เฮานี่เอาลงแล้ว แล้วแปดเฮา โอ้ เจ้าของกินกัน โอ้ เอาลงตัวนี้ เด็ดสิบเฮาพี่น้องปั่นจักรยานที่เรานี่ สิบเฮาฟัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สามสิบ สามสิบแปดเฮา สองคนผู้หนึ่งมาอยู่ผู้หนึ่งไปหาหมอกัน สำหรับพี่น้อง สบายใจ